โอเค วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมา เรียนรู้เรื่องอานิสงส์แห่งอริยอุโบสถนะการเทียบค่าแล้วก็ผลสัมฤทธิ์เนาะ คืออานิสงส์ทางสุขอันเป็นทิพย์ เนี่ยคือถ้าเรารักษาศีลอุโบสถเนี่ย พระพุทธองค์ตรัสแก่นางวิสาขามิคละมารดาว่า อริยอุโบสถที่บุคคลสมาทานรักษาแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก ทำไมนางวิสาขาได้ชื่อว่าเป็นมิคาละมารดา มิคาละ คือชื่อของเศรษฐีซึ่งเป็นพ่อตา นะเป็นพ่อสามีของนางวิสาขา ตอนแรกเป็นผู้ที่มีศีลไม่มีธรรม พอแต่งสะใภ้นางวิสาขาเข้ามาในบ้านนางวิสาขานำพาให้ นะรู้จัก ทานศีล นำพาให้ฟังธรรมพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นพอท่านได้เห็นธรรมเนาะ ของพระพุทธเจ้าท่านยกให้ลูกสะใภ้ตัวเองนั้นเป็นเหมือนมารดาเป็นแม่เลยเพราะว่า ทำให้ตาสว่าง บุคคลใดเนี่ยทำให้เรานั้นเนี่ยได้ตาสว่าง มีศีลมีธรรม ตั้งตนอยู่ในศีลในธรรมได้เนี่ยถือว่าเป็นอาจารย์คนแรกของชีวิต นะ อย่างท่านมิคละ เศรษฐีเนี่ย คุณฉลาดครับรบกวนเข้ามาแล้วปิดไมค์ให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับปิดไมค์เป็นไหมครับขอบคุณครับ อย่างมิคละเศรษฐีเนี่ย พอได้ฟังธรรมจากการ จัดกิจกรรมเชิญนะเขาเรียกนิมนต์พระพุทธเจ้ามา ทาน นะมา เทศนะที่บ้านแล้วก็มีการถวายภัตตาหารเนาะสังฆทาน แล้วทรง นะ มีการ บรรยายธรรมนะมีการ บรรยายธรรมะให้กับ ตระกูลนี้ฟัง ท่านก็บรรลุเนาะท่านก็เลยเรียกนางวิสาขาว่า มารดานะยกให้เป็นมารดาคิดเอาแล้วกัน นี่คือคนที่เห็นธรรมไม่สนใจว่าเป็นใคร ใครเปิดทางให้เห็นธรรมเนี่ยคนนั้นถือเป็นอาจารย์คนแรกถือเป็นพ่อเป็นแม่เลย จึงได้ชื่อว่ามิคาละมารดานั่นเอง นะซึ่งพระพุทธเจ้าทรงได้ตรัส แก่นางวิสาขามิคละมารดาว่าอริยอุโบสถที่บุคคลสมาทานรักษาแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก ผู้มีศีลที่เข้าจำอุโบสถประกอบด้วยองค์8ย่อมเข้าถึงความเป็นเทวดาในชั้นต่างๆนะสวรรค์เนี่ยมี6ชั้นเนอะมีจาตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ ยามาดุสิต นิมมานารดีแล้วก็ปรณิมมิตวสวัตตีนะทุกท่าน สวรรค์มี6ชั้นนะชั้น7เนี่ยไม่มีนะฮะอันนี้พูดกันไปเอง เพราะฉะนั้นคนที่รักษาศีลอุโบสถตายไปแล้วเนี่ยย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์เอากันตรงๆเลยฮะตายแล้วขึ้นสวรรค์นะจะรักษาหรือไม่ เพราะมนุษย์ส่วนมาก 99.99% จะตกนรกทั้งหมดนะครับ เราจะเป็นคนที่ 0.001% หรือจะเป็นคน 99% เหมือนคนอื่น มันไม่ได้มีอะไรยากเลยครับแค่วันหนึ่งคืนหนึ่ง หรือทำสม่ำเสมอ ทำเรื่อยๆทำต่อเนื่องตลอดไปท่านก็ เป็นการนำตัวเองไปอยู่บนสวรรค์เรียบร้อยแล้วการปฏิบัติเนี่ยเป็นบุญที่มีสุขเป็นกำไรที่เรียกว่าสุขขังกำไร ซึ่งนำพาไปสู่ความสุขที่ละเอียดปราณีตและยั่งยืนกว่าความสุขทางโลกทั้งปวงทุกท่าน นะ คราวนี้การเปรียบเทียบเชิงคัมภีร์นะความยิ่งใหญ่ที่เหนือกว่าราชสมบัติทั้งหลาย พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบอานิสงส์แห่งอริยะอุโบสถกับสิ่งที่ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในโลกมนุษย์ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราได้เป็น นะเจ้าจักรพรรดิเนาะครอบครองราชสมบัติใน16แคว้น ที่สมบูรณ์ด้วยรัตนะ7ประการ คือพูดง่ายๆอ่ะครองโลกแบบแทบจะทั้งโลกอ่ะ แล้วก็ได้ทรัพย์สมบัติทุกอย่างในโลกนี้ ทรัพย์สมบัติเหล่านี้ บุญเหล่านี้ความยิ่งใหญ่เหล่านี้ยังไม่ได้เศษเสี้ยวที่16นะยังไม่ได้เศษเสี้ยว1ใน16ของอานิสงส์จากการรักษาศีลอุโบสถนะทุกท่าน เพราะว่าความสุขทางโลกที่เกิดจากอำนาจและวัตถุ ที่เรียกวัตถุกามเนี่ยเป็นของเล็กน้อยไม่จีรังยั่งยืน ไม่สามารถเทียบกับสุขอันเป็นทิพย์ นะก็คือทิพยสมบัติที่เกิดจากการรักษาศีลอุโบสถได้ ผลแห่งความบริสุทธิ์ สุคติ โภคะสมบัติและนิพพาน นะนี่คือผลแห่งความบริสุทธิ์ ก็คืออานิสงส์แห่งศีลเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การเกิดในภพภูมิที่ดีเท่านั้น แต่ยังเป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้กุศลธรรมอื่นๆงอกงาม นะก็คือเป็นรากฐานสำคัญสำหรับการเจริญสมาธิและปัญญา คนที่จะเจริญสมาธิเจริญสติได้ดีต้องเป็นผู้มีศีล ที่บริสุทธิ์สะอาด การทำสมาธิจะดีมาก มีโอกาสเจริญมรรคยิ่งขึ้นไปจนถึงการบรรลุอริยมรรคอริยผล การรักษาศีลอุโบสถเนี่ยเป็นเส้นทางไปสู่การบรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคล ขั้นใดขั้นหนึ่งจนไปถึงเป็นพระอรหันต์เลยนะครับทุกท่าน นะอย่าดูถูกการรักษาศีลอุโบสถวันหนึ่งคืนหนึ่งนี้ และเป็นเส้นทางที่ตรงไปสู่การหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้ว นะครับ ดังได้ปรากฏในศีลนิสังสชาดก นะที่อุโบสถผู้มีศีล ได้บรรลุธรรมขั้นสูงขึ้น นะก็คือพูดง่ายๆว่ารักษาศีลไปเรื่อยๆเรื่อยๆฟังธรรมไปเรื่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆบรรลุธรรม คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู ชาดกบรรยายนะฮะประจักษ์พยานแห่งอานุภาพศีลอุโบสถกัน เพื่อยืนยันถึงอานุภาพและอานิสงส์ของการรักษาศีลอุโบสถ ที่สามารถคุ้มครองและนำพาไปสู่ความสวัสดีสูงสุด เราจะพูดถึงชาดกศีลนิสังสชาดกว่าด้วยอานิสงส์ของศีลแล้วก็ ชาดกเรื่องชายตัดฟืนผู้เป็นลูกเทวดา นะอานิสงส์แห่งความเด็ดเดี่ยวในการรักษาศีลนะครับ <coughs> ชาดกที่1ครับ ศีลนิสังสชาดกเนาะเรื่องราวของอุบาสกผู้มีศีล และช่างตัดผมที่เรืออับปางกลางทะเล เมื่อเรืออับปางเนี่ย ช่างตัดผมฆ่านกปิ้งกิน แต่อุบาสกปฏิเสธเพราะมั่นคงในศีล โดยยึดถือกล่าวว่าในที่นี้ นอกจากพระรัตนตรัยแล้วตัวเราไม่มีที่พึ่งอื่น เช่นผมเนี่ยแหละ ผม ไม่มีที่พึ่งอื่น ที่พึ่งเดียวของผมคือพระรัตนตรัย นะผมไม่ไหว้เจ้านะอย่างไป จีนเนี่ยเขาพาไปชมศาลเจ้าเยอะแยะ นะ ก็ไหว้กันกราบการขอพรกันผมยืนเฉยๆไม่ไหว้ไม่กราบ ไม่จับหินศักดิ์สิทธิ์ไม่มี เราไม่มีที่พึ่งอื่น เราเป็นผู้มั่นคงในพระรัตนตรัย ท่านที่ไปทริปกับผมจะสังเกตได้ว่า ผมไม่ขอพรไม่กราบไหว้สิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้น ที่พึ่งเดียวใน ชีวิตของผมคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น นะผมไม่กราบไหว้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะเช่นเดียวกับนะ อุบาสก ผู้มีศีลนี้ แม้เรืออับปางอยู่กลางทะเล แม้จะมีนก ให้กิน แต่ท่านจะรักษาศีลมั่นคงในศีลไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต โดยกล่าวว่าในที่นี้นอกจากพระรัตนตรัยแล้วตัวเราไม่มีที่พึ่ง ด้วยอำนาจแห่งศีล พญานาคนะคือคนมีศีลเนี่ย จะตัวหอม คนมีศีลเนี่ยเทพ แล้วก็ เทวดาหรือ สัตว์ทั้งหลายในโลกทิพย์เนี่ย จะอยากเข้ามาอยู่ใกล้จะอยากจะสนับสนุนจะได้กลิ่น อย่างตัวทุกท่านที่รับศีลไปแล้วเนี่ยกลิ่นจะหอมไปถึงสวรรค์นะชั้น6เลย นะเพราะฉะนั้น ด้วยอำนาจแห่งศีลพญานาคเนรมิตเรือมารับอุบาสก แต่ปฏิเสธช่างตัดผมเพราะไม่มีศีลท่านจำคำนี้ไว้ให้ดีนะฮะ คนมีศีลเนี่ยเวลาได้รับการช่วยเหลือเนี่ยจะแบบที่โค้ชลินบอกว่าอยู่ดีๆมันก็ได้รับการช่วยเหลือเดี๋ยวดีๆเดี๋ยวมันก็มาเองนะ คนไม่มีศีลจะไม่ได้สิ่งเหล่านี้เนาะ อุบาสกแบ่งบุญให้ช่างตัดผม นะเห็นไหมว่าบุญแบ่งกันได้นะทุกท่าน เวลาใครแบ่งบุญผมแบ่งบุญให้ใน อินเทอร์เน็ตในโซเชียลต้องไปอนุโมทนาสาธุเยอะๆกดแชร์เยอะๆนะ แบ่งบุญเนี่ยแบ่งได้เหมือนตะเกียง เวลาเรามีตะเกียงมีเทียนอยู่ข้างในอ่ะแล้วอีกคนหนึ่งมีตะเกียงแต่เทียนไม่ถูก จุดไฟอ่ะ เราสามารถแบ่งให้เขามาจุดไฟจากเราได้ตะเกียงเขาก็สว่างขึ้นนั่นคือการแบ่งบุญทุกท่าน บุญเราไม่หายนะแต่คนอื่นได้บุญเราด้วย คนไม่เข้าใจไม่ได้ศึกษาพระไตรปิฎกเนี่ย จะไม่รู้ครับเอาบุญแบ่งกันได้ด้วยเหรอ ไปอ่านพระไตรปิฎกสิจ๊ะ แบ่งได้เหมือนตะเกียงต่อต่อต่อกันไปเรื่อยๆ พวกเราแค่อนุโมทนาสาธุเราได้ 20% ครับจากบุญที่คนอื่นเขาทำอ่ะนี่เป็น คนฉลาดทุกท่าน นะใครรักษาศีลอุโบสถใครทำบุญ <coughs> ในโซเชียลเนี่ย ให้เราไปขออนุโมทนาสาธุด้วยเลย เพราะฉะนั้นอุบาสกแบ่งบุญให้ช่างตัดผม เมื่อช่างตัดผมอนุโมทนา เทวดานะครับจึงช่วยทั้งสองคนนั้นเนี่ย ให้รอดพ้นนะจากพยันอันตรายทั้งปวงนะ เดี๋ยวผมขออ่านเนื้อหาให้มันชัดหน่อย เทวดาจึงช่วยทั้งสองคนแสดงให้เห็นว่าการคบสัตตบุรุษและ อ <coughs> นุโมทนาบุญมีอานิสงส์มาก <coughs> เห็นไหมว่าให้คบคนดีเป็นมิตรนะ อย่าไปคบคนไม่ดีนะ ชวนผิดศีลนี่ถือเป็นอสัตตบุรุษนะถือเป็นคนไม่ดี ชวนฆ่าสัตว์ชวนลักทรัพย์ชวนประพฤติผิดในกาม ชวนโกหกชวนกินของมึนเมาถือเป็นคนไม่ดีนะทุกท่านต้องอยู่ให้ห่าง เวลาเรารักษาศีลแล้วเนี่ยเพื่อนที่ไม่ดีทั้งหลายจะหายหมดจะค่อยๆหายไป เพราะว่าศีลไม่เสมอกันอยู่ร่วมกันไม่ได้ทุกท่าน เนาะ คราวนี้ เรามาดูชาดกเรื่องที่สองกัน ก็คือเรื่องชายตัดฟืนผู้เป็นรุกขเทวดาเนาะ ชายตัดฟืนผู้ยากจนได้รับจ้างทำงานในบ้านของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีจำได้แล้วเนาะอนาถบิณฑิกะเศรษฐี นะ ผู้เป็นผู้สร้างวัดพระเชตวันมหาวิหาร อาราม ของ ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี และได้สมาทานอุโบสถศีลเพียงครึ่งวัน เพราะว่า ท่านอนาถเนี่ยเป็นผู้เผยแผ่ธรรมะให้กับ คนในตระกูลรวมถึงข้าทาสบริวารทั้งหลายด้วย พอ ชายตัดฟืนผู้ยากจนที่ทำงานในบ้านท่านเศรษฐีเนี่ย ได้เข้าใจธรรมะและรู้ว่าอุ๊ยรักษาศีลได้บุญ จึงขอ รักษาศีลครึ่งวัน พูดง่ายๆว่าไม่ได้สมาทานเหมือนเราตั้งแต่เช้า ไปสมาทานตอน เที่ยง ตอนที่ ทานข้าวไม่ได้แล้วเพราะว่าหลังเที่ยงจะทานข้าวไม่ได้ แล้วก็ทำงานหนักมาตั้งแต่เช้า ท่านเศรษฐีถามว่าแน่นะแน่ใจนะว่าจะไม่รักษาศีลเพราะว่า ชายตัดฟืนผู้นี้จะไม่สามารถที่จะทานอาหารได้อีกแล้วนะจนกว่าจะถึง รุ่งเช้าของอีกวันหนึ่ง ชายคนนี้ ยืนยันมั่นเหมาะว่าไม่กินไม่เป็นไร แต่จะขอรักษาศีล นะท่านเศรษฐีก็บอกว่า ถ้ารักษาศีลครึ่งวันจะได้บุญครึ่งหนึ่งนะ เอาไหม โอเคไหมยอมไหม ชายตัดฟืนนี้ก็บอกว่าได้เลยไม่มีปัญหาครึ่งหนึ่งก็เอา เท่าไหร่ก็เอาบุญนิดหน่อยเอาหมด ปรากฏว่าจากการทำงานหนัก แล้วก็ไม่ได้ทานข้าว ตั้งแต่เช้า ตกกลางคืน เกิดอาการลม พุ่งทั่วตัว เกิดอาการป่วยหนัก นะแล้วก็ มีอาการหนักมากเหมือนคนจะตายทุกท่าน ก็ยังเด็ดเดี่ยวท่านเศรษฐีถามว่ากินข้าวไหมไม่กิน ปฏิเสธอาหารที่ท่านเศรษฐีนำมาให้ โดยกล่าวว่าความดีเต็มวันผมทำไม่ได้ แต่ผมรักษาได้แค่ครึ่งวัน ถ้าผมจะตายเพราะความดีครึ่งวันผมยอมตาย ท่านที่ ยอมผิดศีล โดยไม่รักษาศีลให้ สะอาดบริสุทธิ์ทั้งศีลห้าศีลอุโบสถ ขอให้ท่านฟัง ความเด็ดเดี่ยวของชายตัดฟืนผู้นี้ไว้ ชายตัดฟืนผู้นี้แค่กินอาหารเขาจะไม่ตายแล้วนะทุกท่าน แต่เขาไม่ยอมครับเขาเด็ดเดี่ยวมากกับการ ให้สัจจะวาจา รักษาศีลแล้ว แล้วยอมตายไม่ยอมแพ้นี่ของจริงทุกท่าน เขายอมตายเพราะความดีครึ่งวัน ด้วยมรณาสันนกุศลธรรมที่มีลักษณะเป็นครุกรรม ครุกรรมนี่คือกรรมหนักฝ่ายดีทุกท่านทำก่อนตายเป็นกรรมหนักกรรมใหญ่กรรมดี และอาสันนกรรมคือกรรมที่ทำใกล้ตาย ได้สองเด้งเลยนะครับทำให้เขาได้ไปเกิดเป็นรุกขเทวดาที่มีบุญมากทันทีครับ รุกขเทวดาก็คือเทวดาที่อยู่ในอาศัยอยู่ในต้นไม้นั่นเองนะครับ แล้วก็ได้วิมานอยู่ในต้นไม้นั่นแหละ อยู่หน้าบ้านท่านเศรษฐีนั่นแหละ นะคอยช่วยงานเศรษฐีหลายอย่าง ถ้าในอนาคตมีโอกาสก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ บทสรุปนะฮะทุกท่านนะมัคคามุ่งสู่ความสวัสดีและความบริสุทธิ์นะครับ คือถ้าเราเป็นผู้ที่มุ่งสู่ความสวัสดีและความบริสุทธิ์เนี่ย การรักษาศีลอุโบสถ ก็คือศีล8ในวันพระเนี่ยตามแนวทางของอริยะอุโบสถ เป็นการฝึกฝนตนเองที่ทรงอานุภาพและมีผลมาก มีอานิสงส์มากอย่างแท้จริงทุกท่านอย่างแท้จริง เราจำเป็นที่จะต้องข่มกิเลสด้วยปัญญาคือมีเนกขัมมะบารมีทุกท่าน อะไรที่เป็นกิเลสอย่าทำการที่เราหยิบแก้วเหล้าขึ้นมาจิบนิดเดียวนี่คือศีลขาดสะบั้นหมดแล้ว เทวดาจะ ชี้หน้าว่าเลยว่าโอ้โหตายแล้วคนนี้นี่ ดีได้แป๊บเดียวที่เหลือนี่คือโดนกิเลสยั่วเย้า ทุกท่าน หลังจากที่ผม รับศีลห้ารับศีลอุโบสถเมื่อ20ปีที่แล้ว ไม่มีทางเลยที่ แอลกอฮอล์ใดๆจะตกถึงท้องทั้งที่ผมเนี่ยอยู่เมืองนอกเนี่ยผมทานเบียร์จนฟันดำเลยนะเพราะผมทานเบียร์กินเนสเบียร์ดำทุกท่าน ฟันผมดำไปด้วยเบียร์คิดเอาแล้วกัน แปลงยังไงก็ไม่ออกต้องกลับมา ขัดที่เมืองไทยเนาะ แต่ พอเราตั้งมั่นแล้วอะอะไรก็ทำให้เรานั้นหลุด จากความตั้งใจนี้ไม่ได้เลยมีเนกขัมมะบารมีทุกท่าน <coughs> ชีวิตเจริญเจริญเจริญ มั่งคั่งร่ำรวย เงินไม่เคยขาดมือ จะขาดจะขาดจะขาดเดี๋ยวมันมาตลอด เป็นคนที่คำว่าไม่มีไม่ดีไม่ได้ไม่สบาย ไม่ประสบความสำเร็จอย่างเกินความคาดหมายไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลย และผมอธิษฐานแบบนี้ไว้ด้วย จนกว่าวันเข้าพระนิพพาน เพราะฉะนั้น ผมจึงเป็นคนที่มีดีได้สบายสำเร็จอย่างเกินความคาดหมายในทุกเรื่องทุกท่าน อยู่ใกล้ผมไว้เนี่ยก็จะดีมีแล้วก็ได้ หรือเอาไปอธิษฐานตัวเองไว้ครับ อธิษฐานไว้ว่า คำว่าไม่มีไม่ดีไม่ได้ไม่สบายไม่ประสบความสำเร็จอย่างเกินความคาดหมายจงอย่าเกิดแก่ข้าพเจ้าอีกเลยนับตั้งแต่วันนี้ จวบสู่วันเข้าสู่ประตูพระนิพพาน ตั้งมั่นอย่างนี้นะสำเร็จเจริญครับ แล้วทำจิตให้ผ่องแผ้วด้วยการเจริญอนุสตินะ หรือจะเจริญอานาปานสติอยู่กับลมหายใจก็ได้ขอให้มีสติอยู่กับกายนะครับ แล้วก็สร้างกุศลกรรมที่หนักแน่น สำหรับผู้ที่ปรารถนาความสุขความเจริญในโลกนี้โภคสมบัติ และความหลุดพ้นจากทุกข์ นะก็คือนิพพาน พึงตั้งใจสมาทานและทำให้ศีลบริสุทธิ์ นะ แปลง่ายๆก็คือว่า ใครอยากดีอยากมีอยากได้อยากสบายอยากรวย อยากสำเร็จในอะโตมี่ อยากรวยในโปรเจกต์ The Freedom Life Project อยากเจริญในโภคะสมบัติพูดง่ายๆก็คือรวย รวยและสุข และหลุดพ้นด้วยนะต้องรักษาศีล ต้องตั้งใจสมาทานแล้วต้องตั้งใจทำให้ศีลบริสุทธิ์ไม่หลุดไม่ขาด ไม่ด่างพร้อย ศีลอุโบสถรู้แล้วเนาะไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่มี เขาเรียกว่าการละเมิดเรื่องพรหมจรรย์แม้แต่กับคู่ของตัวเองก็ไม่ได้ ไม่แตะเนื้อต้องตัวไม่ยุ่งเกี่ยวกันต่างคนต่างอยู่คนละห้องไปเลย ถือพรหมจรรย์ ไม่โกหกไม่พูดปดไม่ใช้คำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่ดื่มสุรายาเมาของมึนเมา นะสุราบุหรี่ไวน์ นะ อะไรที่ทำให้มึนเมาทุกท่านรู้ดีอยู่นะ ไม่ทานอาหารหลังเที่ยง ไม่ ดูการละเล่นละครซีรีส์คอนเสิร์ต วิดีโอตลก YouTube ห้ามดูเด็ดขาด TikTok พวกนี้ไม่ต้องเข้าเลยยิ่งดี นะ ฟังข่าวได้ดูข่าวได้อย่าอินดูเฉยๆแล้วก็ไม่นอนนั่งในที่นอนที่นั่งที่สูง กว่าขานั่งแล้วขาถึงพื้น ถ้าขาไม่ถึงพื้นอย่านอน ถ้าที่นอนใหญ่เกินนางรำ16คนขึ้นไปรำได้อย่านอน ถ้าท่านตั้งใจสมาทานและทำให้ศีลบริสุทธิ์ในวันหนึ่งคืนหนึ่งนี้ ท่านเป็นผู้ที่เอาตัวเองไปอยู่ในสุคติโลกสวรรค์แล้วทำให้สม่ำเสมอเขาเรียกอาจินกรรม กรรมที่ทำสม่ำเสมอก่อนตาย นะ เปรียบเทียบกับคนหนึ่งคนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทำผิดศีลตลอดคนเหล่านี้เอาตัวเองไปอยู่ในนรกเรียบร้อยแล้วนี่ไม่ได้พูดเล่นเลยนะ ท่านยังไม่ไปถึงนรกท่านเลยไม่รู้ท่านก็เลยแบบเห็นว่าการผิดศีลเป็นเรื่องที่ทำได้ ไม่ได้พูดเล่นครับไปนรกครับ เราจะจากกันเราจะรู้ดีตอนเราตายครับ นะคนไปสวรรค์ก็จะเห็นอ้าวเพื่อนเราไปนรกว่า ตอนอาจารย์ สอนให้รักษาไม่ยอมรักษาสอนให้ตั้งมั่นในศีลในธรรมไม่ยอม ตายไปไปนรกครับ เจ็บปวดแสนสาหัส ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองทุกท่าน เพราะฉะนั้นข่มกิเลสด้วยปัญญาเราต้องเป็นผู้มีปัญญา การชอบความเพลิดเพลินเวลาพูดโกหกพูดอะไรมันเพลินไง นึกออกไหม เวลาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตโดยที่เราเคยทำมาไม่มีสติมันเพลินทุกท่านเพราะเราทำจนชินเป็นอาจินกรรมกรรมที่ทำให้ ทำสม่ำเสมอก่อนตายตายแล้วลงนรกนะครับต้องหยุดให้หมดท่านจะเห็นเลยว่าคนรักษาศีลได้ต้องเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอย่างมาก ถ้าขาดต้องต่อทันทีแต่ศีลอุโบสถขาดแล้วต่อไม่ได้ ขาดแล้วนะจะได้บุญเท่าที่รักษาแล้วตายไปจะไปเป็นนายนิรยบาลทำงานในนรกครับกลางวัน ไปคอยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในนรก นะคอยคือพูดง่ายๆเป็นเทวดากึ่งเปรต นะก็คือกลางคืนนอนวิมานกลางวันทำงานในนรก ถ้าทำบุญมาเยอะก็จะได้เป็นพญายมบาล แทนที่จะ อยู่บนสวรรค์เสพสุขเปล่าต้องมานั่งทำงานทุกท่านเพราะการที่ขาดสติ ในการรักษาศีลนั่นเอง เอาละครับขอให้ ทุกท่านเป็นผู้เจริญในธรรมเนาะ ขอให้ทุกท่านเป็นผู้ประสบความสำเร็จอย่างเกินความคาดหมาย ขอให้มีสติมีสมาธิจดจ่ออยู่กับ งานที่ทำในวันนี้อย่าไป กินเที่ยวเล่นอย่าไป พูดจา เพ้อเจ้ออย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่กับตัวเอง ทำ8 สเต็ป8คอไป โอกาสประสบความสำเร็จสดใสยิ่งใหญ่นะครับ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมมากๆนะครับ พบกันที่จุดสูงสุดนะอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุครับ
สาธุ
อนุโมทนาสาธุการค่ะ